มีใครรู้จักอาวุธปืนในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 ที่ถูกเรียกฉายาว่าผู้กอบกู้ไหมครับ โดยปืนกระบอกนั้นมีชื่อว่า FP45 Liberator บอกเลยนะครับว่าเป็นปืนที่มีประวัติไม่ธรรมดาจริงๆ โดยมันนะครับเป็นปืนที่ถูกผลิตขึ้นในปี 1942 และถูกสร้างออกมาเป็นล้านกระบอก โดยผลิตออกมาด้วยโครงสร้างง่ายๆ และราคาถูกในสมัยนั้น โดยเป็นปืนที่ถูกใช้โดยกลุ่มต่อต้านในประเทศต่างๆ และดินแดนต่างๆ ที่ถูกศัตรูยึดครองไว้ โดยมันถูกโปรยมาจากเครื่องบินที่เปรียบเสมือน airdrop ในเกม PUBG เลยนะฮะ ถูกบรรจุไว้ในกล่องขนาดเล็กเท่ากับตัวปืนเลยนะฮะ โดยข้างในจะมีปืนอยู่หนึ่งกระบอก กระสุน.45 ACP 10 นัด แท่งไม้ขนาดเล็กหนึ่งแท่ง กับคู่มือการใช้หนึ่งแผ่น และด้วยเป็นอาวุธที่มีโครงสร้างที่ง่ายและราคาถูก มันจึงเป็นอาวุธที่มีประสิทธิภาพในการทำลายเป้าหมายศัตรูได้ต่ำมาก โดยกระบอกหนึ่งจะสามารถบรรจุลูกได้แค่หนึ่งนัด ทำให้ส่วนใหญ่กลุ่มต่อต้านนั้น จะเป็นการเอาไว้สังหารศัตรูเพื่อขโมยอาวุธจากข้าศึก หรือเอาไว้ป้องกันตัวซะมากกว่า แถมวิธีการใช้นั้นก็ค่อนข้างยุ่งยากพอสมควร โดยหลังจากที่มันทำการยิงไปแล้วหนึ่งนัด โดยเรานั้นจะต้องทำการ reload โดยใช้แท่งไม้เล็กๆ ที่เขาแถมมาในกล่อง เอามากระทุ้งจากปากกระบอกปืน เพื่อเอาปลอกกระสุนเก่าออก และเอากระสุนนัดใหม่ใส่เข้าไป และดึงสลักกลับเข้าตามเดิม ถึงจะพร้อมในการยิงอีกนัดนะครับ แต่ถึงแม้ว่าปืนกระบอกนี้จะมีอานุภาพที่ต่ำ แต่มันก็มีบทบาทในหน้าประวัติศาสตร์อย่างมาก ทางฝั่งกลุ่มต่อต้านต่างๆ และนั่นจึงเป็นที่มาของชื่ออาวุธปืนนี้ครับ FP45 Liberator ซึ่งคำว่า Liberator นั้นจึงเป็นชื่อฉายาของปืนกระบอกนี้ว่าเป็นผู้ปลดปล่อยหรือผู้กอบกู้นั่นเองครับ